ไปธุระมาประมาณอาทิตย์นึงนะเจ้าค่ะ
ไปมากันสองคนใช่ไหม
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุโมทนาด้วยให้ทุกอย่างเรียบร้อยผ่านไปด้วยดี มีความสุขความเจริญได้เข้าถึงธรรมด้วยเธอได้บรรลุธรรมอย่าได้มี
สาธุ
สิ่งใดๆมากีดมาขวางอย่าได้มากางอย่าได้มากั้นอย่าได้มา ทำให้เกิดเป็นอุปสรรคใดๆเลยพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดหายสลายคลายด้วยเถิดคุณพ่อเปิด เรียบร้อย
หลวงพ่อเจ้าค่ะ ช่วงนี้ทำไมลูกรู้สึกเหมือนอยากสึกอะมันเป็นอะไรเจ้า
อยากเลยนะ
อยากสึก <laughs>
อยากสึกเหรอ ด้วยเหตุผลแหละ
มันไม่เกี่ยว
ใครมาชวน
ใจจิตที่คิดปรุงไป
มันเป็นกิเลสที่หลอกลวงว่า ความสุขอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปมันก็สุข พุบเดียวสุขสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะเริ่มไม่สุขแล้วจะเริ่มทุกข์แล้วจะทรมานแล้วจะเดือดร้อนแล้วจะมาไม่ได้เลย
เขามาล่อด้วยเงินนะคะ
เขามาล่อเราให้ออกไป
ล่อด้วยเงิน ออกไปเพราะว่ามันมีหนทางที่จะได้เงินอยู่ประมาณนี้
ใช่ เขาไม่ต้องการให้เราพ้นทุกข์ไม่ต้องการให้เราบรรลุธรรม
ทีนี้มันก็มีอีกจิตหนึ่งว่าไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้ก็ปฏิบัติได้อย่างนี้ค่ะมันก็เลยขัดกันไปขัดกันมา
ขนาดบวชยังเอาไม่รอดเลยไม่บวชแล้วจะไปรอดได้ไง เข้าใจไหมเราบอกว่าเราก็ไม่ได้บวชอะไรนักหนาแต่ว่าเราก็ขออยู่สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เราก็อย่าไปพูดว่าเราจะอยู่ที่นั่นที่นี่จนวันตายจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราบอกทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ณเวลานี้เรายังไม่มีความจำเป็นอะไรต้องเปลี่ยนแปลงเราก็อยู่ไปก่อน
ตามเหตุ ตามเหตุตามปัจจัย
ใช่อยู่แบบอย่าคิดว่า เราจะ หมดโอกาสในการเป็นมนุษย์แล้ว เหมือนคนที่มันกินจะเอาเป็นเอาตายเพราะมันคิดว่ามันจะกินมื้อสุดท้ายไง
อืม
ถ้ามันคิดว่าพรุ่งนี้ก็ได้กินเนี่ยมันก็จะกินนิดๆหน่อยๆมันเพราะมันรู้ว่าพรุ่งนี้มันก็ยังได้กิน
อืม
แต่ถ้ามนุษย์เนี่ยนะที่คิดว่าพรุ่งนี้ไม่ได้กินแล้วนะต้องตายแน่มันจะกินมื้อนั้นนะให้เต็มที่ เราก็บอกตัวเองว่า ชีวิตภายนอกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้สูญเสียอะไรไปนี่ เมื่อไหร่ก็ไปได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง ไปขีดเส้นว่าเราไปไม่ได้หรือไปได้ เราก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ไม่มีอะไรต้องมาบังคับเรา ถ้ามนุษย์รู้สึกว่าจะต้องสูญเสีย มนุษย์จะ ตะเกียกตะกาย จะดิ้นรนจะกระเสือกกระสนจะกลายเป็นร้อนรนทุรนทุราย แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้สูญเสียอะไรหรอก อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ มีใครบังคับเราก็ไม่มีบังคับเราเนี่ย เราก็อยู่แบบสบายใจเข้าใจเปล่าอย่าให้กิเลสมันหลอกว่าเธอจะหมดความเป็นคนแล้วนะเธอจะไม่มีโอกาสเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนะ
คือเขามาหลอกว่าเดี๋ยวแก่ตัวใครจะเลี้ยงเงินก็ไม่ม
แล้วพระก็อยู่กันยังไงอ่ะเธอไปอยู่บ้านแก่ตัวไปก็ไม่มีใครเลี้ยงเธออยู่ดี
ี
ถ้าเธอไม่ได้ทำบุญมาเธอจะไปหวังลูกเธอเลยมันไม่เอาเธอหรอก มันก็เลี้ยงเธอ 2-3 วันแล้วมันก็ส่งให้นางพยาบาลโรงพยาบาลเลี้ยงเธอเธอจะไปฝากความหวังไว้กับใคร อาจจะไปหลอกตัวเองมันจะมา
เราตัวเอง
เช็ดอึเช็ดฉี่ให้เธอไม่มี2 วันเองวันที่3แบบแม่ แม่ไปอยู่โรงพยาบาลดีกว่าแม่ มันเขาทำดีกว่าเราอีก เลยไปหวังไปเพ้อฝัน ลูกจะมาดูแล หนังไทย
ก็เท่ากับว่าพยายามเอาทางธรรม แล้วก็ให้ปล่อยวาง
อย่าไปคิดพึ่งใครแล้วเธอรู้ไหมว่า เธออยู่ในคุณงามความดีในการบำเพ็ญเพียรจะมีคนดูแลเธอเยอะมากเธออยู่ในซอกในมุมในรูในถ้ำในมันก็จะมีคนตามเธอไปที่จะไปดูแลเธอเพราะด้วยอำนาจบุญและความดี เธอไปอยู่กับ ฆราวาสพวกมนุษย์นะ เธอเหมือนขยะ มันไม่มีประโยชน์คนแก่ เข้าใจเปล่า ได้ยินเปล่า
สาธุ สาธุสาธุ
ถึงเขาไม่พูดนะ
ค่ะ
แต่เขาอึดอัดเนี่ยมันคนแก่มันไม่มี
ไม่มีความหมาย <laughs> เจ้าค่ะสาธุ
เขาก็พูดไม่ได้แต่เขาไม่มีความสุขหรอก
เจ้าค่ะ
เขาก็อยู่ของเราเนี่ยแหละ และความดีของเรามันก็จะช่วยเหลือเราเอง ยิ่งเรามีศีลบริสุทธิ์ไม่ต้องกลัวหรอกเทวดานะมันจะส่งคนมาดูแลเราเอง แล้วก็จะสบายด้วยไม่ต้องไปพึ่งใคร อย่าไปคิดพึ่งมนุษย์เลยอย่าเป็นนั่นเลยไม่มีใครเขาเอาเราหรอก ไม่ได้ว่าจะพูดให้เสียน้ำใจแบบว่าพูดให้แบบว่าหมดกำลังใจ เอาความเป็นจริงเนี่ยเขาก็ต้องดูแลคนของเขาเขาดูแลครอบครัวเขาดูแลเมียเขาสามีเขาดูแลลูกเขาเขาไม่ไปดูแลเราหรอก เกะกะด้วย แล้วเดี๋ยว
เจ้าค่ะ
เราเคยไปพูดให้พวกไอ้ครูทั้งหลายเขาฝันหวานว่าโอ้ลูกฉันดีอย่างนั้นลูกฉันเก่งงี้ แล้วเธอหวังว่าลูกเธอจะเลี้ยงเธอเหรอแน่นอน ฝันหวานไปแล้วมันไม่เลี้ยงเธอหรอก ซีดเลยทำไมอ่ะ ไหนนะลูกเขาอ่ะไหนงานเขาอ่ะไหนเมียเขาอ่ะไหนพ่อแม่ของเมียเขาอีกอ่ะ ไหนปัญหาเขาเขาไม่มีเวลาดูเธอหรอกอย่าไปหลอกตัวเองเลยเธอยังไม่มีเวลาดูคนอื่นเลยแล้วใครที่มาดูเธอ
สา
อย่างนี้ลงทุนเสียเปล่าเหรอ ใช่
ธุเจ้าค่ะ
อ่ะ อย่าไปหลอกตัวเอง ไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อนนู้นที่แบบว่า มันไม่มีสังคมเปิดคือหมายความว่ามันไม่รู้จะไปไหนมันก็อยู่คุกอยู่ในบ้าน ที่มันเลี้ยงเราสมัยก่อนก็เพราะว่ามันไม่รู้จะไปไหน แต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาเลี้ยงเราหรอก พูดความจริงอย่าไปหลอกตัวเอง มันจะดูเราก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็ส่งให้โรงพยาบาลดูเรานางพยาบาลจะดูแลเรา เอาจริงหรือเปล่า ไม่มีหรอกเขาจะมันรักอะไรเราก็นักกันหนา เพราะไม่ได้พูดให้แบบว่าโกรธกันเกลียดกันนะพูดให้อย่าไปพึ่งใครเลยพึ่งตัวเองความดีนั่นแหละมันจะช่วยเหลือเราเองเข้าใจป่ะ อยู่แบบไม่หวังอะไรกับใครนะอยู่ได้นานแล้วอยู่สบาย อยู่แล้วมันรู้สึกว่า มันปล่อยวางไงถ้าอยู่พึ่งนะ เดี๋ยวต้องเอาใจเขาเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาต้องลุ้นว่ามันจะให้เราอยู่กับมันหรือเปล่า บางทีบ้านเรามันก็ไม่ให้เราอยู่นะ มันก็รำคาญเราอีก
เก็บเข้าของเอามาทิ้งหน้าบ้านหมดแล้ว <laughs> เขาบอกว่าอยากไปบวชก็ไปเลยไม่ต้องอยู่บ้าน
ยิ่งไม่ ไปไหนก็ไปเลยเพราะว่า เขาไม่ได้เกลียดเราหรอกแต่เขาไม่มีเวลาให้เรา เพราะอย่าไปคิดอยู่กับทางโลกเลยถ้ามีโอกาสอยู่ทางธรรมอยู่ซะ เข้าใจเปล่า
ขออนุญาตค่ะแม่ชี
อะไรนะ
ขออนุญาตค่ะ สภาวะธรรมนี้ที่อยากสึกนี่คือเกิดตอนไปเยี่ยมบ้านกลับไปเยี่ยมบ้านครั้งนี้หรือว่าก่อนนี้ค่ะ เพิ่งเกิด
จริงๆอะมันเกิดมาไกลๆแล้วแต่ไปที่นู่นอะมันมีเวลาเยอะไงคะมันก็เลยเหมือนว่าความคิดมันเยอะการปรุงแต่งมันเยอะแล้วมันก็เลยเริ่มรู้ว่าเอ๊ะจะแก่ตัวใครจะดูเราแล้วเราก็ไม่มีเงินแล้วมัน
ก็เลยอยาก
มันหลอกเธอ
ไอ้ไปเรื่อยเลยคราวนี้ไปเรื่อยแล้วมันมีช่องเข้ามาพอดี ใช่ไหมที่จะได้เงินเอ้าก็เลย เอ๊ะมันยังไงมันจะโดนดึงหรือเปล่าหรือเปล่าหลวงพ่อดีกว่า
จะบอกให้ฟังนะ
ค่ะ
ถ้าคนมันทำบุญมานะ มันอยู่ที่ไหนในโลกนะ เขาจะอยู่แบบมีความสุข เพราะว่าเขาเรียกว่า อายุไข วิบากกรรมวิบากบุญเนี่ยนะจะเลี้ยงคนคนนั้นไปจนกระทั่งหมดอายุไข แต่ถ้าเราไม่ได้ทำบุญมาถึงเราจะอยู่เป็นกองเศรษฐีอยู่ในบ้านนะ
ค่ะ
มันก็หลอกให้เราเซ็นเอกสารเสร็จปั๊บมันก็ไล่เราออกเลย เพราะว่าเราไม่มีบุญไงเข้าใจป่ะ
แม่ชีเซ็นให้เขาไปหมดยังไง
ไม่มีอะไรให้เสร็จแล้ว
ถ้ามีโอกาสอยู่วัดก็อยู่ไปไม่ใช่ว่าอยาก จะแบบว่าไปพูดให้เสียกำลังใจแต่ความจริงมันเป็นแบบนี้ไง
เจ้าค่ะ
เขา ถ้าเขาบอกว่าแม่ไปบวชเถอะแสดงว่า เราเป็นส่วนเกินแล้วล่ะ เอาใช่เปล่า เพราะเขาโตแล้วไงแต่ถ้าเราเขายังเด็กๆเนี่ยเราไม่อยู่ใครจะหุงข้าวมันกินใช่ไหม เขาก็ต้องดูแลแต่ว่าตอนนี้ เขาอยากจะมีชีวิตของเขาแล้ว แล้วเราอยู่วัดอาจจะดีวันหนึ่งข้างหน้าเขาแก่ไปเขาจะมาหาเราเอง เขาก็จะรู้สึกว่า ธรรมะมันดีเข้าใจป่ะ ไปขุกกันนะเดี๋ยวมันก็สร้างกรรมอีกอ่ะเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าเราจะเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันสมองมันจะไม่ปกติไง มันจะกลายเป็นว่าทำอะไรก็บอกว่าไม่ได้ทำกินแล้วบอกไม่ได้กิน ย้ำคิดย้ำทำ เจอคนแก่ป่ะที่แบบว่าไม่แบบ
ค่ะ
แล้วถ้าเด็กมันไม่เข้าใจนะ มันจะทรมานและมันจะสร้างกรรม มันจะทะเลาะเบาะแว้งกับเรานั่นแหละ แล้วมันไม่ดีหรอกถ้าเรายังอยู่ได้นะถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปลุ้นกันต่อไป ตามนี้
จะขออะไรยาหอมนะคะหลวงพ่อขอสักซอง โมทนาบุญเจ้าค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
จะได้ มา